คนที่ห่อม้านำขบวนมาหน้าเพื่อนเป็นชายร่างใหญ่ขนาดที่เรียกว่ายักษ์ปากกลั่นก็เห็นจะไม่ผิดนัก หนวดของเขาดกดำสองข้างของคางเกลื่อนกล่นไปด้วยเคราดูไกลๆคล้ายกับแท่งหินซึ่งมีตะไคร่น้ำเขียวเข้มเกาะอยู่วัยของเขายังสูงเห็นจะอยู่ราว35หรือ36คอลำล่ำบึกบักเต็มไปด้วยรอยปนของเส้นเลือดและรอยสักมังกรพันแขนพอรั้งบังเหียนให้ม้าหยุดก็กระโจนลงจากหลังม้าอย่างว่องไวในจังหวะเดียวกันแสดงถึงความชำนาญชนิดหาตัวจับได้ยาก อีกสองคนที่พาม้าฝุ่นตลบตามหลังมาติดๆพอโดดลงมาก็ตีวงเข้าล้อมคุมเชิงชายแปลกหน้าไว้รีวอลเวอร์ในมือของมันถูกควงเป็นวงกลมอย่างมันเคี้ยว ไอ้หนวดดกปลีเข้ามาปักหลักเท้าเอวอยู่หน้าแผนในตาจ้องดูใบหน้าที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนยังทะมึงทึงแทบปะทุออกจากเบ้าปากเบี้ยวๆของมันส่งเสียงผ่านออกมาทางมุมถามหญิงสาวผู้กำลังตกตะลึงจังงังว่า ตะกี้ผมได้ยินเสียงปืนคุณหนูไอ้นี่มันยิงคุณหนูใช่ไหมเปล่านายจันฉันยิงเขาต่างหากฉันไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ปืนมันลั่นออกไปเองเฮ้ยทิ้งปืนในมือซะไอ้หนุ่มนายจันหนวดเคี้ยวตวาดท่าทางวางอำนาจจนหน้าหมันไส้ ข้าไม่ชอบให้ใครมาถือปืนต่อหน้าข้าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต่อล้อต่อเถียงกับหมาป่าที่แบะท่าออกมาชัดๆว่าต้องการหาเรื่องลูกแกะอยู่ตลอดเวลามิหนำซ้ำหมาป่าไม่ได้โผล่มาเจอหน้าตัวต่อตัวเสียด้วยยังพาสมุนติดท้ายมาอีกสองแผนมรกตจึงยิ้มอย่างเชื่อมั่นในภาษิตสำคัญที่ใจเย็นแล้วปล่อยให้ซาเวตคู่ชีพหล่นลงพื้นดินแต่โดยดี บุรุษหนวดดกผู้มีสายตาเหี้ยมเกรียมบอกยี่ห้อชอบหาความสุขใส่ตัวด้วยการยิงทิ้งคนเล่นส่งเสียงห้าวๆบอกลูกน้องของมันว่าเฮ้ยเก็บเอาไปชูยึดมันไว้เป็นทรัพย์เฉลยตามระเบียบ คนชื่อชูเป็นเด็กหนุ่มหน้าจืดในตาปลือมันยัดปืนที่มันถือเหน็บเข้าเอวแล้วก้าวออกมาคว้าปืนยาวที่ตกอยู่บนดินไปถือไว้ ขนตามตัวมันไหมพี่จันเผื่อมันพกอะไรไว้เฮ้ยไม่ต้องจันตัดบทถึงมันจะพกของเถื่อนไว้กูก็อยากลองกับมันดูใครจะชักปืนเร็วกว่ากัน3-1แผนร้องออกมาเบาๆไม่ใช่สิไม่ใช่3ด้วยซ้ำถ้านับนางแมวป่านั่นรวมเข้าไปก็เท่ากับ4-1บ้า4-1โอกาสที่ฉันจะชักปืนเร็วกว่าแกมันมีอยู่หรอกแต่โอกาสที่ฉันจะถูกพวกแกเป่าเอาจนปลุกไปทั้งตัวมันมีมากกว่ากีฬาพันนี้ฉันไม่เล่นด้วยหรอกเฮ้ยเอ็งด่าพวกข้าแล้วไอ้หนุ่มนักเลงหนวดคลึ้มคำราม เวลานี้เอ็งเป็นเฉลยอย่าลืมเอ็งจะพูดได้ก็ต่อเมื่อข้าบอกให้พูดเท่านั้น เฮ้ยบอกสักคำเถอะพี่ชายมาจี้ฉันกลางป่ามารุมกันแบบนี้เรื่องอะไรไม่ทราบแผนถามเฮ้ยไม่ต้องทำไก่ไอ้หมามึงมันพวกปล้นมึงปล้นทองจากรถเสี่ยกิมแล้วมึงก็ยิงไอ้แก้วตายคาที่เมื่อวานต้องมึงมันโง่มึงได้ทองไปแล้วมึงยังเสือกมาวนเวียนอยู่แถวนี้ไม่อยากจะหนีไปให้พ้นๆมึงเลยเสร็จพวกกู <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยมึงบอกมาดีๆมึงเอาทองไปซ่อนไว้ไหน ทองหาเหวอะไรฉันไม่รู้เรื่องยังจะปากแข็งอีกถ้ากูเลาะฟันแม่งซะนี่ ว่าแล้วจันหนวดดกก็รี่เข้าใส่ด้ามปืนในมือเงื้องาเต็มจะตบลงที่ปากเฉลยแต่เสียงหญิงสาวร้องออกมาเสียก่อน อย่านั้นนายจันอย่าเพิ่งทำอะไรเขาเขาถูกยิงดูที่ไหล่ซ้ายเขาสิเลือดไหลเปิดไปหมดแล้วช่างแม่งอะไรคนหนูจันร้องแต่ขณะเดียวกันก็ชะงักมือที่สำแดงเดชไว้คล้ายยำเกรงในเสียงปรามของคนที่มันเรียกว่าคุณหนูอยู่เหมือนกัน ฉันยิงเขา แม่สาวพูดต่อโดยไม่ยอมให้ไอ้เคราดกขัดจังหวะก่อนอื่นฉันต้องทำแผลเขาเสียก่อนจากนั้นนะนายจันฉันจะจับเขาไปที่ไร่เราส่งให้คุณพ่อแล้วคุณพ่อจะเอาตัวเขามอบให้นายอำเภอหรือตำรวจเองนายจันไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาปล่อยให้เป็นเรื่องบ้านเมืองจัดการดีกว่าแต่แผนมรกตทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าของแม่สาวคนนั้นเขาเดินช้าๆเข้าไปเผชิญหน้ากับจันแล้วถามด้วยประโยครุ่นๆว่า พี่ชายแกมีหลักฐานอะไรที่พูดเมื่อกี้ว่าฉันเป็นคนปล้นทองและยิงคนตายถ้าฉันปล้นทองจริงถ้าฉันยิงเขาตายจริงเรื่องอะไรฉันจะมานอนทอดหุ่ยพึงพุงอยู่แถวนี้ให้ถูกจับง่ายๆฮะ เพราะมึงมันหนีไม่รอดสิวะจันตอบกูว่ามึงไม่รู้จะหนีไปทางไหนมากกว่าเหนื่อยเข้ากันแล้วพักนอนใต้ต้นกลางนั่นมึงไม่มีม้าจะหนีมีแต่ลอกโลโกโสตัวนั้นมึงจะหนีไปได้สักกี่น้ำโธ่เฮ้ยไอ้เตียงไปลากไอ้ล่อตัวนั้นมาตรวจดูตีนมันดิต้องกับรอยม้าพวกปล้นทองหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ล่อของฉันพี่ชายแผนรีบโตฉันขี่ม้าสีดำมาจริงๆพอนอนหลับไปไม่รู้ใครที่ไหนมันแอบขโมยไปแล้วล่อขี้โลกตัวนั้นมาผูกไว้แทนเฮ้ น่าฟังน่าฟังข้อแก้ตัวของมึงมันขำพี่ลึกมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวมันเป็นความจริง ในตาสีเหล็กของแผนพุ่งเข้าผสานสายตาชายโหนดดกยังไม่ลดละใครคนหนึ่งพยายามยัดเยียดไอ้ล่อขี้กระโลโทตัวนั้นให้ฉันพร้อมยัดเยียดความผิดกฎหมายมาให้ฉันด้วยเจ้าของล่อตัวนั้นแหละคือคนปล้นทองและยิงนายแก้วตายเอ้ยมึงพูดอย่างกับมึงมีตาทิพย์ไอ้หนุ่มกล้ามของจันสะแยะออกจากกันมือลูบคำด้ามปืนเขาที่โผล่ออกจากเข็มขัดคาดเอวยังคันไปด้วยสันดานชอบฆ่าคนที่กำแหงต่อล้อต่อเถียงกับเขา ผีบ้าละมั้งขโมยม้าสีดำของมึงไปแล้วเสกไอ้ล่อตัวนั้นมาผูกไว้แทนผีป่าผีดอยละมั้งที่ปล้นทองไปตั้ง6 ถุงแล้วซัดไอ้แก้วเสียอกพรุน <laughs> มันแหงนหน้าหัวเราะเสียงอึกกระทึกป่าราวกับถูกเส้นในคำคมของตัวเองเสียเต็มประดาไอ้ลูกน้องหน้าตาหนุ่มๆอีกคนพอเห็นลูกพี่ซัดกากออกมาก็จำใจไปลูกคู่พลอยแหกปากรับประสานเสียงไปเบาๆทั้งที่มันเองไม่เห็นขำที่ตรงไหน แต่แล้วเสียงสำรวนอย่างสำรากเหล่านี้ก็ต้องชะงักลงเหมือนหนังขาดเมื่อเสียงแป๋นแหลมของเด็กสาวดังขึ้นมา มัวบ้ากันอยู่ได้พวกแกนี่ไปถอยออกไปให้หมดฉันจะทำแผลให้เขาเดี๋ยวนี้แหละ อย่างยำเกรงอะไรกันอยู่สักอย่างสองบุรุษบ้าระห่ำรีบถอยจากทางของหล่อนแต่ยังคุมเชิงอยู่อย่างใกล้ชิดหญิงสาวแกะกระดุมเสื้อมอห้อมชายหนุ่มแล้วถอดมันออกจากตัวเขาหล่อนได้เห็นเป็นครั้งแรกว่าถ้าปราศจากเสื้อผ้าห่อหุ้มชายผู้นี้อกผายไหล่ผึ่งเป็นแผงกล้ามเนื้อตรงนมก็นูนเป็นก้อนน่าดูมากทีเดียวหล่อนเอาเหล้าป่าราดซ้ำลงบนแผลที่ไหล่อีกครั้ง กระสุนฝังในหรือเปล่า หล่อนถามขณะใช้คมของฟันหน้าฉีกผ้าเช็ดหน้าออกเป็นท่อนแล้วต่อกันเพื่อใช้พันแผลไว้ก่อนชั่วคราวเขาสั่นหัวล้วงกักยาเส้นออกจากกระเป๋าใช้มือข้างเดียวม้วนฝอยยาเส้นเข้ากับใบตึงที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กไว้แล้วแล้วจุดสูบพ่นควันที่มีกลิ่นฉุนกึกออกเป็นทางยาวแล้วถามคุณคนสวยต่อจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับผมไม่ทราบอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะหล่อนแป๊ดสวนออกมาตอบคำถามผมดีกว่านะผมควรมีสิทธิ์ได้รู้อนาคตตัวเองบ้างแม้ตกอยู่ใต้อำนาจกฎหมายป่า อนาคตของแกฉันไม่รู้รู้เพียงแต่ว่าฉันจะพาตัวแกไปมอบให้พ่อตามที่บอกตะกี้แล้วพ่อคุณชื่ออะไรคุณพระชลัมเดชาเป็นใครไม่ทราบตายตายนี่หมายความว่าแกไม่รู้จักคุณพระชลัมเอาเลยเหรอ แผนมรกตยิ้มเหยียดเหยียดพ่อของคุณพระชลัมผมก็ยังไม่รู้จักเลยแต่ช่างโชคร้ายแท้ๆดันมารู้จักลูกสาวเฮงซวยของคุณพระชลัมเข้าวันนี้ ในตาหล่อนลุกเป็นประกายถ้าแกเผอิญไม่ถูกฉันยิงซะก่อนแล้วก็ฉันจะตบหน้าแกเสียเดี๋ยวนี้ทันทีอยากตบก็เชิญสิผมอยากรู้เหมือนกันคนขนาดลูกสาวผู้ดีตีนแดงมือหนักหรือนุ่มขนาดไหน หล่อนตัวสั่นไปด้วยโทสะแต่ก็ได้แต่ผูกผ้าพันแผลให้เขาอย่างแรงเป็นการระบายความโมโหเท่านั้นเอง พ่อฉันเป็นเจ้าของไร่ยาสูบที่ใหญ่ที่สุดในเชียงราย หล่อนบอกเหมือนอวดบารมีผู้ให้กำเนิดอ๋อ เพราะอย่างนี้เองลูกสาวถึงหยิ่งเป็นบ้าชอบดูถูกคนยังกับตัวเองวิเศษเต็มประดาแกนี่ปากเสียจริงๆนะถ้าพูดดีกับผมผมก็พูดดีเป็นเหมือนกัน ยังไม่ทันที่ลูกสาวคนสวยของราชาไร่ยาสูบจะตอบโต้เสียงไอ้เตี่ยงที่ถูกใช้ให้ไปลากล่อผอมโซหนังหุ้มกระดูกตัวนั้นมาจากชายหนองก็ร้องโหวกเวกบอกทางลูกพี่ของมัน แม่นแล้วพี่จันแม่นแต่รอยตีนในล่อตัวเนี่ยต้องกับรอยตีนม้าพกป้นทองตัวหนึ่งพอดีพอดี จันหันไปสบตาชูสมุนอีกคนแล้วสลัดเสียงหัวเราะกระด้าง ฮ่าฮ่าฮ่าได้ยินไหมไอ้หนุ่มได้ยินไอ้เตี่ยงมันว่าไหมคราวนี้มึงเสร็จแน่หลักฐานพยานออกชัดแจ๋วอย่างเนี้ยมึงไม่ข่าวตะแลงแกงแงแกมึงจะเสือกตั้งตัวเป็นศาลไอ้หนวดคนอย่างมึงมันแค่ขี้ข้าเขาสูงเกินสกุลลุนชาติตัวเองอยู่โขแล้ว คำเสียสีนั้นทิ่มแทงหัวใจนักเลงใหญ่ถึงกับสะอึกไอ้จันกลานั้นอุปมาไม่ผิดอะไรกับงูเห่าถูกของแข็งหวดเข้าที่ขนดหางมันปราดเข้าใส่คนที่ตีมันด้วยถ้อยคำหยามน้ำหน้าแต่แทนที่จะตะบันด้วยกำปั้นรุ่นๆนักเลงจันกับเผลอสำแดงชั้นเชิงเอาเปรียบของมันออกมามันซัดด้ามปืนสั้นลงกลางขมองชายต่างถิ่นเต็มเหนียว ทั้งๆที่เอี้ยวหัวหลบอย่างรวดเร็วแล้วแต่แผนมรกตก็ยังเบี่ยงตัวไม่พ้นของแข็งซึ่งประกอบขึ้นจากไม้กับเหล็กชิ้นนั้นมันเฉาะเข้ากลางกระหม่อมเขาพอดีอาศัยการหลบต่ำทันท่วงทีเท่านั้นที่ช่วยผ่อนหนักที่กระหน่ำลงมาได้มากพอแรงแต่กระนั้นมันก็ยังทำให้เขาถึงกับเซถลาไปร่างสูงโปร่งสายโงนเงนเหมือนยอดไม้ถูกลมกรรโชกแต่เท้าทั้งสองข้างยังเกาะมั่นไว้กับพื้นคนอย่างเขาเรื่องจะยอมล้มให้ปรปักษ์กระทืบเล่นง่ายๆนั้นอย่าหมาย หญิงสาววิ่งเข้ามาจับหลังเขาประคองไว้ใบหน้าหล่อนซีดเผือดปากร้องสุดเสียงจนถ้อยคำที่หลุดออกมาสั่นระรัวหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นายจันได้ยินไหมนี่เป็นคำสั่งฉันแกมันบ้าระห่ำมากไปแล้วฉันต้องฟ้องคุณพ่อ แผนผลักหล่อนออกห่างไม่ต้องมายุ่งกับผมถูกฝากรักจากพลเมืองดีแค่นี้มันเรื่องเล็ก แต่ลูกสาวคุณพระชลำไม่ยอมฟังเสียงเขาหล่อนแลเห็นเลือดสดๆไหลเป็นทางลงมาตามต้นคอเขานั่นแสดงว่ามันเป็นแผลที่สองที่เขาได้รับในเช้าวันนี้ห่างจากแผลแรกช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำไมแกต้องตีหัวเขาด้วยนายจันหล่อนถามเสียงสั่นก็มันด่าผมคุณหนูไม่ได้ยินเหรอแกจะทำอะไรเขาได้ต่อเมื่อฉันสั่งเท่านั้นนายจันหนวดดกหน้าเขียว คนอย่างผมใครด่ามันต้องเจ็บตัวทุกรายหัวแตกแค่นี้น้อยไปด้วยซ้ำเงียบเลยนะนายจันเงียบนะเด็กสาวเริ่มแผดเสียงฉันบอกให้ฟังคำสั่งฉันคนเดียวพูดภาษาคนอย่างนี้ไม่เข้าใจอีกเหรอคุณหนูอย่าเบ่งให้มากเซ่ นักเลงโตหันไปกัดฟันใส่หล่อนด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความกักขระความยำเกรงดูจะลดลงอย่างวูบวาบเมื่อความเดือดดาลจัดเข้ามาแทนที่ในสติสัมปชัญญะ คนอย่างไอ้จันไม่ใช่ขี้คลอกจะได้มาจิกหัวด่าเล่นง่ายๆเด็กหนุ่มชื่อชูก้าวเข้ามาอย่าเอาแต่โมโหพี่จันนี่ลูกสาวเจ้านายนะพูดจาอะไรมีสัมมาคารวะหน่อยไอ้จันหันควับระเบิดโมโหร้ายใส่ผู้เตือนสติทันทีเราเป็นเรื่องอะไรของมึงไว้ส้นตีนปะโถไอ้ชูวอนถูกตีนซะแล้วคนชั้นกูไม่ต้องเสือกอบรมไอ้นี่ยวนหรือพวกเคี้ยวแหลกซะเนี่ยมึง ชูถอยกรูดพ้นรัศมีตีนที่เหวี่ยงออกมาอย่างรวดเร็วแต่ความไม่พอใจในลูกพี่ยังจับอยู่บนใบหน้าเขาเห็นได้ชัดลูกสาวเจ้าของไร่ยาสูบเห็นเรื่องมันจะไปกันใหญ่หล่อนกลัวอยู่เป็นอันมากว่าสถานการณ์จะรุนแรงเกินกว่าที่หล่อนจะใช้อำนาจความเป็นลูกสาวเจ้านายคนเหล่านี้ควบคุมไว้ได้หล่อนจึงรีบออกคำสั่ง กลับไปที่ไร่เดี๋ยวนี้เลยนายจันนี่เป็นคำสั่งฉัน <laughs> ผมจะไม่กลับไร่จนกว่าจะได้เฉลยคนนี้ไปด้วยได้ยินไหมคุณหนูผมจะเอาเชือกล่ามคอมาไล่มาลากไปจนถึงไร่ถ้ามันใจส่อตายหาสักกลางทางก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้กลับไปก่อนนายจันเด็กสาวตวาดส่วนคนนี้ไม่ต้องกลัวเขาจะหนีฉันกับนายเตี่ยงนายชูจะคุมเขาเอาตัวไปส่งคุณพ่อเองทำไมคิดจะแย่งความดีความชอบของผมในการจับผู้ร้ายปล้นทองได้อย่างนั้นเหรอไปให้พ้นเลยนะไปเดี๋ยวนี้นายจันกูไม่ไปมึงจะทำไมกูให้อีก ความลืมตัวหน้ามืดด้วยโทสะเขาหลุดโพล่งวาจาที่รุนแรงก้าวร้าวออกมาแต่แล้วก็ได้สติและยั้งปากไว้แค่นั้นแต่กระนั้นก็ดีจันก็รู้สึกแล้วว่าคราวนี้เขาไปไกลเกินไปเขาบังอาจพูดมึงกูกับลูกสาวเจ้านายมีหนำซ้ำเกือบจะพลั้งปากอีที่หยาบคายออกมาคนอย่างคุณพระชลำเคยยอมให้ใครที่ไหนขึ้นมึงขึ้นกูกับลูกสาวผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าแก้วตาไม่เคยมีใครเลยในประวัติศาสตร์แต่จันผู้ดูแลทั่วไปแห่งไร่ยาสูบที่ใหญ่ที่สุดของเชียงรายได้ถลำตัวไปเสร็จแล้วเขารู้ดีว่าความผิดในการด่าลูกสาวเจ้านายครั้งนี้เป็นความผิดใหญ่หลวงนักแต่จะทำอย่างไรได้เล่าคนอย่างเขาทั้งดื้อด้านและบ้าระห่ำฆ่าคนมาแล้วไม่น้อยกว่า3ศพก็เพราะไอ้เรื่องยั้งโทสะและสันดานอวดเบ่งไม่ได้นี่แหละแน่นอนยิ่งเสียกว่าพระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกเมื่อคุณพระรู้เรื่องนี้จากปากลูกสาวเขาต้องถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้ดูแลทั่วไปของไร่ชลำเดชทันที เงินเดือนเดือนละ 3,000 บาทต้องปลิวตามลมไปด้วยมันน้อยอยู่เมื่อไหร่ล่ะเดือนละตั้ง 3,000 มีหนำซ้ำยังมีทางคอร์รัปชันโกงโน่นอมนี่ได้ง่ายๆอีกคิดเป็นเงินชั่วๆก็ตกราวๆ 2,000 รวมกันแล้วรายได้เขาถึง 5,000 คนที่มีวิชาขนาดเขียนชื่อตัวเองรับเงินเดือนลายมือเหมือนกับกิ้งกือไส้เดือนกัดกันเป็นเกลียวไม่รู้หัวอยู่ไหนหางอยู่ไหนอย่างเขาเงินเดือน 5,000 บาทต่อเดือนมันไม่ใช่หาได้ง่ายๆนัก เหนืออะไรทั้งหมดเขาต้องถูกเฉดหัวออกจากบ้านคุณพระชลำก็แน่ละลูกสาวคนสวยคุณพระคนนี้ไม่ใช่หรือที่จันเคยแอบฝันหวานมานานแล้วว่าวันหนึ่งไม่ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลอะไรสักอย่างเขาต้องเอาหล่อนมานอนกกกอดให้สมกับที่หลงรักให้จงได้ หล่อนเองแม้ยังเด็กแต่หล่อนก็อ่านสายตาอันล้านด้วยกิเลสมีเลสไนของนักเลงโตประจำไร่ยาสูบของพ่อออกหล่อนรู้ดีว่าเวลาหล่อนเผลอตัวจันมักจ้องมองดูหล่อนพร้อมกลืนน้ำลายจนลูกกระเดือกเต้นอยู่เสมอหล่อนเกลียดหน้าผู้ชายพันนี้มานานแล้วมันติดอยู่ตรงที่ว่าเขาเป็นมือขวาของพ่อในการคุมคนงานในไร่เท่านั้นเองมิฉะนั้นหล่อนเป็นอัปเปหิเขาไปเสียนานแล้วและขณะนี้นักเลงจันได้แต่ยืนหน้าเซ่อความสำนึกผิดความเสียดายตำแหน่งและเงินเดือนฝ่ายหนึ่งกับความหัวแข็งอวดดีอีกฝ่ายหนึ่งต่อสู้กันอุตลุดอยู่ในสมอง ถ้าเขายอมทำตามคำสั่งธิดาสาวเจ้านายความเป็นเสือของเขาจะเหลือเพียงความเป็นแมวเสื่องๆไปทันทีในสายตาลูกน้องสองคนทั้งเมื่อไอ้หอกสองคนนี้กลับไปถึงไร่มันย่อมใช้ความปากสว่างของมันโพลธนาข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วแล้วคนที่เคยใหญ่จนข้อกลางหุบไม่ลงอย่างไอ้จันมันจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน ลูกสาวพระชลำปล่อยให้ผู้ดูแลไร่ของพ่อยืนหัวโดเป็นไอ้บ้าต่อไปโดยแสร้งทำไม่รู้ไม่ชี้เหมือนไม่มีมันอยู่ที่นั่นแม้แต่เงาหล่อนเรียกเด็กหนุ่มอีกสองคนดังๆในชูในเตียงแกจะร่วมมือกับฉันหรือแกจะทรยศฉัน ผมขอรับใช้นายผู้หญิงทุกอย่างครับไอ้เตียงรีบว่า สั่งมาคำเดียวไอ้ชูได้ทั้งนั้นครับเพื่อนมันประกาศความจงรักภักดีถ้างั้นแกไปกับฉันคุมผู้ชายคนนี้ไปไล่เรา ไว้ใจผมสองคนเถอะนายพวกมันรับรองแข็งขันขืนหนีผมยิงทิ้งหมกป่าเด็ดแกจะยิงเขาก่อนได้รับคำสั่งจากฉันไม่ได้เข้าใจไหมในเตียงและในชูด้วยนะ แล้วหล่อนก็หันไปทางเฉลยขณะนั้นเลือดจากแผลกลางหัวไหลอาบลงมาเป็นทางเปอะคอหน้าตาเขาดูคล้ายลาดไว้ด้วยสีสวรรค์หล่อนคัดเลือดแล้วดึงผ้าพันคอแผลสีขาวสะอาดจากคอใช้มันพันแผลแห่งใหม่ให้เขาด้วยความคล่องแคล่วดูเป็นผู้หญิงที่มีฝีมือในการปฐมพยาบาลพอตัวอยู่ ครั้นแล้วหล่อนก็ใช้ผ้าชุบน้ำจากหนองน้ำเช็ดเลือดจากใบหน้าเขาจนหมดจดตลอดเวลาเหล่านี้นักเลงจันยืนเท้าสะเอวมองดูสิ่งต่างๆที่หญิงสาวทำด้วยใบหน้าขมวดครึ่งด้วยความไม่พอใจ พยาบาลไอ้โจรอย่างก็มันเป็นญาติโยมมันพ่นและสะบดสะบานงึมงำคนเดียวเหมือนใกล้จะคลั่งล้างเลือดออกจากใบหน้าเขาแล้วลูกสาวพระชลำก็ถามแกพอมีแรงขี่ล่อแกไปกับเราไหวไหม ปืนในมือเตี่ยงและชูทำให้เขาพยักหน้าไปแกนๆโดยไม่ยอมตอบว่าอะไรแต่พอเขาจะก้าวเดินขาทั้งสองก็ตุปัดตุเป๋ไม่ยอมอยู่ในความบังคับเขารู้ตัวดีในขณะนั้นว่าเขาอ่อนเพลียแทบเข่าทรุดล้มพับลงดื้อๆการเสียเลือดไปมากมายด้วยบาดแผลฉกรรจ์ถึงสองแห่งซ้อนๆนั่นเองทำให้เรี่ยวแรงเขาสลายตัวไปอย่างรวดเร็วแต่เขาจะล้มไม่ได้ลูกผู้ชายอย่างไอ้แผนย่อมไม่ล้มต่อหน้าศัตรูเป็นอันขาด ไอ้หน้าตัวเมียเอ้ยผู้หญิงโอ๋เข้าหน่อยถ้ามารยาเสียงด่าอันธพาลหนวดดกดังขึ้นมาลอยๆกูหมั่นไส้เดี๋ยวได้เป่าแม่งง่ายๆก็ลองดูสินายจันหญิงสาวซึ่งกำลังจูงม้าหล่อนออกมาเตรียมขี่ร้องสวน เรื่องเป่ากันด้วยปืนฉันไม่เคยยี่หร่าหน้าไหนเหมือนกันถ้าหน้าไม่เหมือนหน้าพ่อฉันแล้วก็ รอบเอวหล่อนมีเข็มขัดปืนคาดอยู่เหมือนกันถึงมันกระบอกเล็กกระทัดรัดแต่อิทธิฤทธิ์ของมันนักเลงจันรู้ดีว่าร้ายแรงพอกับปืนเขาเหมือนกัน ช่วยพยุงเขาขึ้นหลังล่อหน่อยนายเตียงหล่อนออกคำสั่งแก่คนงานผู้ประกาศความภักดีออกมาแล้วขณะนั้นแผนมรกตโซเซเต็มทีเตียงจับเขาขึ้นหลังล่อโกโลโกโสตัวนั้นรอให้เขาสอดเท้าเข้าไปในโกลนเสร็จแล้วจึงผ่ามาขึ้นม้าตัวเองแล้วคุมเชิงอยู่ข้างหลังข้างๆม้าของชู พอขี่ไหวไหมเขาได้แต่พยักหน้าเป็นคำตอบ งั้นเราจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ลูกสาวราชาไล่ยาสูบว่าก่อนที่หล่อนจะกระตุกบังเหียนม้าให้ออกเดินเขาแกล้งถามหล่อน คุณแน่ใจนะคุณไม่ได้ลืมอะไรไว้ที่นี่เจตนาเขาต้องการสะกิดหล่อนถึงทองแท่งถุงนั้นถุงที่หล่อนแอบค้นพบจากย่ามเดินทางเขาขณะเขาหลับสนิทใต้ต้นกลางหล่อนกลับแปล่นออกมาทันทีฉันไม่ลืมอะไรหรอกถามไม่เข้าเรื่องแกนี่ไปไปกันเถอะยโมโอเอแดดร้อนเต็มทีแล้ว แล้วม้าของหล่อนก็พุ่งออกไปข้างหน้านำขบวนในทันทีที่จบคำพูดประโยคนั้นตามหลังด้วยล่อผอมแห้งแรงน้อยของเขาและสกัดเป็นแนวหลังล้างท้ายด้วยม้าของไอ้ชูกับไอ้เตียงในสายตาคนธรรมดาไม่มีสัตว์พาหนะตัวไหนจะน่าทุเรศในตาเท่ากับสัตว์ตัวที่สองในขบวนย่อยขบวนนี้ ยังคงเหลืออยู่เพียงนักเลงจันคนเดียวที่ยืนเซ่ออยู่ตรงนั้นมันแค้นหัวฟัดหัวเหวี่ยงสะบดสาบานออกมาดังๆกูต้องล้างแค้นนี่นางคนสวยนี่ให้ได้วันนี้กูเจ็บแต่วันหน้านะมึงต้องเจ็บปวดยิ่งกว่ากู ฝุ่นจากรอยเท้าม้าที่จากไปลอยตลบสาดเข้าหน้าไอ้จันอย่างจัง